ไอทีประจำบ้าน สวัสดีครับ คลิปนี้เอา USB Hub จาก ORICO มาให้ชมกันนะครับ จากเดิมที่เคยรีวิวของ UGREEN ซึ่ง UGREEN จะมีอยู่ เก้า พอร์ต เป็น เก้า in หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะเป็น สิบเอ็ด in หนึ่ง โอ้โห ค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ก็จากเดิมก่อนหน้านี้พยายามหา ORICO แล้วแหละนะครับ แต่ว่าสินค้าเขาเพิ่งมาจริงๆ ตอนที่ผมหาเนี่ยไม่มีนะครับ ตอนนี้ทาง ORICO เองจัดให้นะครับ หลังจากที่เขาเห็นผมรีวิวสินค้าไปก่อนหน้านี้หนึ่งตัวเขาก็เลยเอามาให้ทดสอบนะครับ ปรากฏว่าส่งมา สาม ตัวเลย ปกติยี่ห้อ ORICO ผมใช้มาเยอะนะครับ ผมก็ยอมรับในสินค้าเขาว่าเป็นสินค้าคุณภาพเหมือนกัน ตั้งแต่ตัวนี้ซึ่งเป็น portable case นะครับของตัว เอ็ม จุด สอง NVMe ซึ่งผมใช้นะครับ ตัวนี้สินค้าค่อนข้างดูดีนะ ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ สินค้า ORICO ตัวนี้ แล้วก็ผมมีใช้ตัวเคส hard disk ตัวนี้ก็ใช้มานานแล้วครับ ประมาณ สอง ปีกว่าแล้วนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวนี้นะครับ เป็น USB converter นะครับ เป็น Type C to SATA นะครับ ตัวนี้ก็ใช้มานานสักพักหนึ่งใช้ดีเหมือนกันนะครับเพราะเป็นการการันตีว่าผมเองก็ใช้ยี่ห้อนี้อยู่นะครับ แล้วคราวนี้สินค้าตัวนี้ที่เขาส่งมาให้เนี่ยเป็นตัว USB Hub นะครับ สิบเอ็ด in หนึ่ง ซึ่งค่อนข้างดูดีใช้ดีมากนะครับ ก็ดูง่ายๆ เขามีพอร์ต USB สี่ พอร์ตนะครับ แล้วก็มี SD card กับ micro SD นะครับ แล้วก็มี วี จี เอ มี HDMI สี่ เค LAN Gig แล้วก็ USB Type C หนึ่งร้อย วัตต์ ตัวนี้สูงกว่า UGREEN นะครับ ร้อย วัตต์เนี่ยเป็นไฟเข้า ซึ่งไฟตัวนี้สามารถไปเลี้ยงตัวคอมพิวเตอร์ที่สามารถต่อ Type C ได้นะครับ แล้วก็ไปเลี้ยงอุปกรณ์พวกนี้ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัวนี้มี Audio ด้วยนะนะครับ ทุกอย่างจะ Active หลังจากที่เราเสียบใช้งาน ปกติเราเสียบ Type C ตัวนี้นะครับกับคอมพิวเตอร์เขาก็ยังไม่เปิดใช้งานนะ จนกว่าเราจะเสียบ Audio เขาก็จะเปิดในคอมว่ามี Audio เพิ่มนะ แล้วก็เสียบ วี จี เอ เขาก็จะเปิดใช้งานพอร์ต วี จี เอ นะครับ แล้วก็คอมพิวเตอร์เราจะเจอตัวการ์ด วี จี เอ หรือการ์ดจอนะครับ อีกหนึ่งตัว ซึ่งเช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราเสียบ HDMI ก็จะมีจอโผล่ขึ้นมาเป็นจอที่สองหรือจอที่สามนะครับ แล้วก็มีแลนโผล่ขึ้นมาเช่นเดียวกันทั้งหมดนี้นะครับ ก็ดูดีมากสินค้ารับประกัน สอง ปีเช่นเดียวกับ UGREEN นะครับ มาจากร้าน Backend เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้มาแล้วรู้สึกชอบเหมือนกัน ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับ มี สิบเอ็ด อย่าง ซึ่งมี Audio มี ร้อย วัตต์ มีการ์ด มี USB สามจุดศูนย์ นะครับ สเปคก็ตามนี้ไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับ สินค้าคุณภาพ ก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาให้ลองเทียบกันเองว่า UGREEN กับ ORICO เป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆเท่านั้นเองนะครับ ในสิ่งที่ผมเจอนะครับสำหรับ ORICO เนี่ยนะครับ ให้ดูวัสดุนะครับ ดูดีเลยทีเดียวนะครับ เทียบกับ UGREEN ที่ผมเคยนำเสนอ ผมขออนุญาตเทียบกันแบบนี้ตรงๆนะครับ สีสว่างกว่านะครับ เสียงนี่นะครับ ฟังเสียงนะ ดูแน่นๆ ตัวนี้เสียงแบบข้างในเหมือนมีระยะห่างพอสมควรนะครับ ตัวนี้แน่นๆ ดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างตัวนี้ดูแน่นแล้วก็ดูกระชับกว่า แต่ถ้าเทียบรูปทรงตัวนี้ทรงโฉบเฉี่ยวนะครับ ดูพื้นที่ดูลักษณะแต่ขนาดใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ถ้าเทียบกันแบบนี้นะ แล้วก็มาดูรายละเอียดเนี่ยครับเขาจะมีเขียนตัวหนังสือไว้ให้เป็น วี จี เอ เอช ดี เอ็ม ไอ Port LAN Type C นะครับ หูฟังค่อนข้างรายละเอียดชัดดีนะครับ ไม่ขอพูดถึงรายละเอียดก็แล้วกัน ส่วน UGREEN ก็เขียนไว้เหมือนกันนะครับ แต่ผมชอบถ้าเทียบกันภายนอกนะ การออกแบบผมชอบแบบคลาสสิก ผมชอบตัวนี้มากกว่า แต่เนื่องด้วยณเวลานั้นเนี่ย ตัวนี้เข้ามาก่อน ผมก็ต้องซื้อตัวนี้แหละนะครับ บอกก็เลยว่าตัวนี้ผมซื้อมาใช้เอง แต่ว่าตัวนี้ผมได้มาทดสอบนะครับ อันนี้ขออนุญาตเรียนตามตรงนะ แต่ผลการทดสอบเป็นอะไรที่ค่อนข้างโอเคมากนะครับ ถือว่าวัสดุใช้ได้เลยนะครับ ตอนใช้งานเนี่ย UGREEN ร้อนแต่ไม่มาก ตัวนี้ค่อนข้างร้อนมาก คิดว่าส่วนหนึ่งน่าจะมาจากตัวนี้ เขากระชับดี ระบายความร้อนได้ดี ผมเข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ ตัวนี้จะค่อนข้างอุ่น อุ่นถึงค่อนข้างร้อนจับดูก็อืมร้อนกว่า UGREEN หน่อยนึงนะ แต่ผมไม่มายเรื่องความร้อน ส่วนที่ ORICO มีมากกว่าก็คือเขาจะมีไฟตรงนี้ มีไฟสีเขียวอยู่ในนี้ แล้วก็แลนมีไฟนะครับ เทียบกับ UGREEN นะ UGREEN ผมใช้เนี่ยแลนไม่มีไฟนะครับ ซึ่งไฟของ ORICO เนี่ยจะมีอยู่สองฝั่ง ฝั่งนี้เป็นไฟสถานะนะครับ เป็นสีขาว ฝั่งนี้เป็นไฟ Activity ก็คือถ้ามีการเคลื่อนไหวของข้อมูลเนี่ย ฝั่งนี้จะเป็นสีส้ม ไม่ว่าแลนร้อยหรือแลนสิบหรือแลนกิกก็เป็นสีส้มเหมือนเดิมนะครับ ไม่เปลี่ยนนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือของ ORICO จะไม่มีน็อตตรงนี้นะครับ เขาเอาแบบมาเป็นรุ่นใหม่นะ ส่วนของ UGREEN จะมีน็อตไว้ให้หมุนเพื่อความแข็งแรง อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมว่าชอบแบบไหนนะครับ ส่วนตัว ที เอฟ card กับตัว micro เอส ดี นะครับ ก็ให้เสียบแบบนี้นะครับ ตัว micro เอส ดี หันหน้าเข้านะครับ แบบนี้นะ ส่วนตัว เอส ดี card หันหน้าเข้าแบบนี้นะครับ ก็ชนกันผมทดสอบแล้วใช้งานอยู่ ใช้งานได้ราบรื่นดีนะครับ ส่วน ยู เอส บี สามจุดศูนย์ อยู่อีกฝั่งหนึ่งมี สี่ พอร์ต นับรวมกันทั้งหมดก็ สิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต สามจุดห้า มิลลิเมตร ใช้งานได้ทั่วไป โดยรวมใช้งานได้ดีนะครับ ถ้าเทียบกัน ตรงๆแล้วเนี่ยตัว ORICO สายสั้นนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สาม เซน แต่ผมไม่มายนะ เวลาเราวางโน้ตบุ๊กติดพื้นเนี่ยสายสั้นอาจจะมีประโยชน์ แต่สายยาวก็ได้ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยโอ้โหตัวนี้ดูคลาสสิกเลยทีเดียว เนื้อแน่น ผมถามที่ทำงาน ผมถามหลายคนก็รู้สึกว่าเขาก็ชอบตัว ORICO มากกว่านะครับ ORICO ออกแบบได้เล็กกว่านิดหน่อย แต่ว่าด้วยความกระชับด้วยความคลาสสิกด้วยเนื้อด้วยความหนัก น้ำหนัก ORICO จะเยอะกว่าพอสมควร อาจจะเป็นเพราะว่าเขามี สิบเอ็ด ชิ้นก็ได้นะครับ ตัวนี้มีแค่ เก้า เอง ต่างกัน สอง ต่างกันที่ตรงไหน ต่างกันที่พอร์ตเสียงนะครับ แล้วก็ต่างกันที่ ยู เอส บี แค่นั้นเองที่เหลือเหมือนกัน การทำงานก็คล้ายๆกันนะครับ สำหรับการใช้งานนะครับ ง่ายๆ เราก็เสียบกับโน้ตบุ๊กนั่นเองนะครับ เสียบแบบนี้จะเสียบหงายหรือเสียบคว่ำก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นความชัดเจนผมจะเสียบแบบนี้ ให้ตัวนี้หันมาด้านนี้นะครับ ตอนนี้ เอส ดี card สองตัวถูก detect แล้วนะครับ มาแล้วเรียบร้อย แล้วก็สังเกตดูไหมครับ ตัวนี้จะมีไฟสีเขียว ข้อเสียของ ORICO จะมีอยู่ สอง ข้อนะครับ ก็คือ หนึ่ง ผมมองว่าไม่มีน็อต ไม่แน่ใจว่าจะเป็นข้อเสียหรือเปล่า ตอนนี้จริงๆ ให้น็อตมาสักนิดนึงก็ได้นะ แต่บางคนก็อาจจะดูไม่สวยนะครับ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือไฟ ไฟทำไมมันอยู่ตรงนี้ จริงๆ มีไฟสักนิดนึงก็ได้นะครับ ของ UGREEN มีไฟอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณนั้น เป็นไฟสถานะนะครับ ตัวนี้เป็นไฟสถานะสีเขียวซึ่งอยู่ข้างในเอออาจจะไม่จำเป็นต้องมีไฟก็ได้มั้งนะครับ วิธีใช้งานตอนนี้สังเกตดูโน้ตบุ๊กไม่ได้ชาร์จนะ ตัวนี้ผมเอาไอคอนมาให้ดูนะครับ เป็นสีแดง ถ้าเราเสียบตรงนี้ก็คือชาร์จโน้ตบุ๊ก อ่า ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ อ่า มาแล้วนะ ผมมีอะแดปเตอร์ตัวนี้ซึ่งเป็น หกสิบห้า วัตต์ชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะครับ อยู่ตรงนี้นะ หลังจากนั้นผมก็จะเสียบ ผมเสียบ ORICO เข้าไป จากนั้นผมก็เสียบไฟเข้าชาร์จ อ่า เนี่ยนะครับ ซึ่งพอร์ตนี้รับได้ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับ ตัวอะแดปเตอร์ หกสิบห้า วัตต์ สังเกตดูไฟวิ่งผ่านตัวนี้นะครับ มาชาร์จเรียบร้อยแล้วใช้งานได้ เราสามารถอ่านการ์ดได้ สามารถใช้การ์ดได้สองตัว สามารถเสียบแลนได้ ผมเสียบแล้วนะครับ ตัวนี้แลนเดี๋ยวจะลองเสียบให้ดูนะครับ สำหรับพอร์ตแลนนะครับ หลังจากเราเสียบนี่นะครับ ไฟก็จะสว่างขึ้นมาเป็นไฟสีขาว แล้วก็มีไฟสีส้มกระพริบ UGREEN ไม่มีนะครับ อันนี้เขาบอกตามตรง ผมชอบมากๆ ไฟสถานะขึ้นแบบนี้ โอ้โห ถูกใจจริงๆนะครับ แล้วก็ส่วนจอทั้งสองจอตัวนี้เป็น mirror ก็คือ Copy กันนะครับ ถ้าเราเสียบ HDMI พร้อมกับตัว วี จี เอ จอสองจอนี้จะเหมือนกัน เป็นจอที่สามนะครับ หมายความว่าถ้าผมเสียบ จอแรกอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็น HDMI ของตัวเครื่องโน้ตบุ๊ก ก็จะเป็นจอที่สอง หลังจากจอนี้เป็นจอที่หนึ่ง สอง จอคู่นี้จะเหมือนกันเป็นจอที่สามนะครับ ก็โอเคนะ หลายๆอย่างโดยรวมถูกใจนะครับ ใช้งานได้นิ่งราบรื่นนะครับ ความร้อนก็ไม่ใช่เป็นประเด็นนะครับ ตัวนี้โอเคเลย ถ้าเทียบกันเนี่ย โอ้ ถ้าตัวนี้มาก่อนผมก็อาจจะมองตัวนี้ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้เข้ามาทีหลังเนี่ยพลาดไปเลยนะครับ สำหรับคนที่กำลังมองหา ผมมีโค้ดส่วนลดมาให้นะครับ ทางเจ้าของสินค้าเขาให้โค้ดส่วนลดมาด้วย สำหรับคนที่ดูคลิปนี้นะครับ ก็จะมีโค้ดส่วนลดแปะอยู่ใต้คลิป แล้วก็อยู่ในคอมเมนต์นะครับ ลองเลือกซื้อเลือกหากันได้ สินค้าเข้าคุณภาพดีนะครับ โดยเฉพาะ ORICO ที่เป็นเคสของ เอ็ม พอยต์ ทู ตัวเนี้ยผมชอบมาก ใช้มาหนึ่งปีละยังใช้ได้สบายๆนะครับ โอ้โห ตัวนี้แจ่มแจ่มจริงๆนะครับ ก็เอาสินค้าดีๆมาแนะนำให้นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เขาส่งมาด้วยนะครับ ก็จะเป็น หก in หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ก็ใช้งานดีเหมือนกันนะครับ วัสดุใช้ได้ เนี่ย เห็นไหมครับ เสียงได้ยินเนาะนะครับ เสียงออกดูแน่นๆนะครับ ดูกระชับประกอบมาได้ดีนะครับ ฟังเสียงชัดๆ เป็นเสียงเหล็ก เสียงอลูมิเนียมจริงๆนะครับ น่าจะมีความเป็นเหล็กมากกว่าของ UGREEN ก็การออกแบบนะครับ นี่เลยออกแบบมาได้ดีนะครับ เป็นคนรูปร่างบางๆ แบบนี้พกง่ายนะครับ แล้วก็มีตรา ORICO อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังมีรายละเอียดบอกไว้ให้นี่เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการให้ทดสอบต้องการได้ข้อมูลเพิ่มเติม อยากจะถามอะไร อยากจะถามการใช้งานจริงที่ผมทดสอบมาแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้แล้วก็ตอบให้นะครับ แทนเจ้าของสินค้า เพราะว่าตัวนี้ผมเองก็ใช้นะครับ ใช้ทั้งสองตัว ตัวหนึ่งใช้ที่บ้าน ตัวหนึ่งใช้ที่ออฟฟิศก็จะเจอปัญหา เจอเรื่องบางเรื่องที่น่าจะเป็นข้อมูลให้ท่านผู้ชมในการตัดสินใจนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วยอมรับว่าการประกอบเนื้องานเขาดีมากนะครับ ใช้งานได้ดีไม่มีปัญหานะครับ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ ย้อนกลับไปดูคลิปเดิม แล้วมาดูคลิปนี้ลองเทียบกันดูว่าตัวไหนโอเค ก็ตามเข้าไปซื้อในลิงก์ของร้านที่ผมแปะไว้ให้ใต้คลิปเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ